เรากำลังจะกลับไทยแล้วค่ะ เย้ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเล้าของที่สนามบินชีแทงนะคะกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยจ้า หลังจากที่ทำ Spot Saver มานะคะ การทำผ่าน Security ของเราก็ใช้เวลาไปแค่ประมาณ 30 นาทีนะ ถ้าเกิดไม่ได้ทำก็คืออาจจะใช้เวลาแบบเกือบชั่วโมงอะขนาดนี้ทำแล้วอะยังแบบมาถึงเกือบไม่ทันอะตอนนี้ก็คืออีก 15 นาทีจะ boarding นะคะ แต่เราก็ต้องมาใช้สิทธิ์เข้าเล้าก่อนถึงจะบินได้ อันนี้ก็จะเป็นการกลับไทยในรอบปีครึ่งนะคะ ความพิเศษก็คือเราจะกลับไทยรอบนี้ไปกับคุณสามีค่ะ ก็คือสามีไม่เคยจะไปที่ยโสธรเลยนะคะ ก็คือเราจะไปเจอกันที่สนามบินอินชอนค่ะแล้วนายก็จะนั่งเครื่องบิน flight เดียวกันกับไปที่ไทยค่ะ แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ดูจากทรงแล้วนะคะ flight นี้น่าจะเต็มแน่นอนเต็มลำ
รอบนี้เราก็บินกับ Korean Air เหมือนเคยนะคะ และนี่ก็คือสิ่งยังชีพที่สายการบินให้มาค่ะ ก็มีพวกหมอนนะคะผ้าห่มและก็หูฟังค่ะ
ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ ที่นั่งอยู่กัปตันเดิม ตอนนี้นะคะที่นี่อากาศประมาณเลขตัวเดียวนะคะ 8-9 องศา 10 องศากลับไปไทยเออไม่อยากจะคิดเลยอากาศจะเป็นยังไงบ้าง เจอกันที่ประเทศไทยนะจ้า
และเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นสายการบินของเกาหลีเนี่ยก็ต้องมีบอยแบนด์เกาหลีมาแนะนำเรื่องความปลอดภัยเป็นธรรมดาเนาะ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าที่นั่งนั่งสบายดีนะคะ legroom ก็กว้างใช้ได้เลยแหละ พอเหินฟ้ามาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็เหลือบไปเห็นสาวเกาหลีข้างๆเนี่ยได้ slipper ด้วย แล้วเอ้าทำไมเราไม่ได้อ่ะ ก็เลยต้องไปถามเอากับแอร์นะคะ ในที่สุดแล้วก็ได้มาแล้วจ้า กินกินนอนนอนดูหนังไปยาวๆเลยนะคะ 12 ชั่วโมงผ่านไป เราก็ถึงเกาหลีแล้วจ้าอู้ถึงจะเป็นการ transit แต่เราก็ต้องมีการสแกนพวก carry on อีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะไปจ้าเอ๋นางที่ gate แต่ก็โดนนางเซอร์ไพรส์กลับค่ะ เพราะนางมารอตรง security check เลย
<laughs> Finally I made it.
เวลาเลโอเวอร์รอบนี้คือกระชั้นมากเลยค่ะ Security Check เสร็จก็เลยเวลา boarding ไปแล้ว ไหนจะวิ่งหาห้องน้ำก่อนขึ้นอีก โอ้โห สนุกสนานมากเลยค่ะ เกือบไม่ทัน
We are heading to Thailand.
Excited,
Excited.
nervous.
Nervous. Why nervous? Excited.
Family member.
If I don't know what's going on, I just smile like, eh.
<laughs> Yeah, that was you have to do.
I was probably ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
That's all. That's all matter. See you in Thailand. Yay!
ถึงเครื่องมาสักพักก็ถึงเวลากินอีกแล้วค่ะ นี่รอบที่3แล้วนะคะ มีแต่กินยังไม่ได้เอาออกเลยค่ะ ท้องไส้ฉันปั่นป่วนไปหมดแล้วค่ะพี่บัวลอย
We made it to Thailand. Welcome to Thailand. Yay! Only my face look a little bit tired.
Yes.
ถึงไทยแล้วจ้า เดินผ่านประตู โอ้โห ไทยร้อนแบบ ร้อนมาก
หลังจากบินมา 6 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็จะมีการต่อแท็กซี่ไปที่โรงแรมนะคะ ก็ถึงสักทีค่ะ ไทยแลนด์ เย้
ถึงไทยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงแรมนะคะ วันนี้เรามาพักที่คอนราดนะคะ ชื่อใส่คอนราดนะคะ ก็พักหนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางต่อไปที่อุบล แล้วก็ค่อยจะต่อ แล้วตอนนี้การเดินทางของเรายังไม่จบนะคะ เราต้องมาพักก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเวลาประมาณจะ 11 จะอะไรนะ 5 ทุ่ม จะ 5 ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวโรงแรมแบบสั้นๆนะคะ ว่าโรงแรมห้องเราเป็นยังไงบ้างค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ประตูหน้าก็จะมาเจอกับนี่เลยค่ะ ห้องน้ำ อุ้ย ห้องน้ำดูดีเวอร์ ที่ล้างตูดแบบฉ่ำสุดๆ นี่ค่ะ ซิงค์ แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำจ้า แล้วก็เป็นกระจกทะลุได้เลยเนี่ย เป็นห้องไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็ฮารุฮาราเลยแหละ นี่นะคะ เป็นเตียง king size นะคะ ห้องถือว่าดูดีใช้ได้นะคะ เหมาะสำหรับการนอนหนึ่งคืนของเรา ถือว่าดีเกินไปเลยแหละ มีอะไรให้ด้วยเนี่ย โอ้ย ผลไม้ อู้ จายา mangosteen
Oh.
นางชอบกินมังคุดมาก It's for you they know it.
Wow. <laughs>
<laughs> Enjoy it.
Oh,
โอ้โหมินิบาร์ก็ราคาใช่ย่อยนะคะเนี่ยอ๋อฮะมาดูซิในตู้เย็นเรามีอะไรบ้าง แต่ไม่น่าจะมีเวลากินนะฮะ เพราะว่ามันดึกแล้วโอ้ก็ประมาณนี้ค่ะ คืนนี้เราพักกันที่นี่จ้า
Oh, can we have this one?
โอ้สักอย่าง I haven't said it. Welcome to Thailand. Yeah!
สวัสดีแบงคอกนะคะ ตอนเช้าค่ะ เมื่อคืนนอนไปประมาณ2 4 5 ชั่วโมงนะคะ นอนประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วก็ตื่นมาอีกทีตอนประมาณตี 5จ้ะ เพราะว่า <laughs> jet lag แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะ หลังจากที่เรากินมังคุดไป ถ้าไม่นับว่ามังคุดเป็นอาหารมื้อแรกนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ร้านอาหาร ไม่ใช่ร้านอาหารเขาเรียกว่าเป็นเลาส์ของที่โรงแรมนะคะ จะเป็นอาหารไทยมื้อแรกที่เราจะกินที่ไทยจ้าวันนี้จะเป็นรีวิวนะคะเลาส์มีอาหารอะไรบ้าง ตอนนี้กำลังรอลิฟต์ค่ะ อู้누구야? 아. They also have the, wow, it's really nice Thai fried rice and also curry. What is this one? Oh, wow. What is this one? Oh, this is also congee.
Coca-Cola.
Yep, this is the orange juice, guava, pineapple juice. Oh wow, nice. This area, wow, that's a lot. Salad, fruit. Oh, passion fruits. Anything that looks so the bread area. อันนี้นี่ค่ะที่เราสั่งมานะคะ egg benedict นะคะ แล้วก็เป็นข้าวต้มหมู อันนี้คือที่ไปตักมาค่ะ เป็นโจ๊กนะคะ มีไข่เค็มด้วย ก็อันนี้เราได้หอยเล็กๆน้อยๆไปกินเลยจ้า เย้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองจ้าจ้า การเดินทางยังไม่สิ้นสุดนะคะ ต้องมี ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะ ต้องอีก flight หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่เลาส์นะคะ Coral Forest นะคะ อยู่ที่ดอนเมืองค่ะกำลังรอขึ้นเครื่อง ก็เลยมานั่งรอก่อนนะคะ น่าจะ boarding อีกประมาณ 10-15 นาทีนี่แหละ มาถึงก่อนเวลาก็เลยไม่มีที่ไปนะคะ มานั่งรอที่เราคือยังกินไม่หยุดเลยค่ะตั้งแต่เช้าอุ๊บ ปกตินะคะเราจะนั่งถ้าเกิดตามประสบการณ์นะคะเรานั่งไทยสมายค่ะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่จะนั่งแอร์เอเชียกลับไปที่อุบลนะคะ จากกรุงเทพไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่รู้นะคะ ตอนนี้เนี่ย ที่ไทยสมายเท่าที่เรารู้สึกอะถ้าเกิดเราน้ำหนักเกินมาจะจ่ายประมาณ 60 บาทต่อกิโล แต่ที่แอร์เอเชียนะคะ กิโลหนึ่ง350 จ้าแล้วน้ำหนักเกินมาเท่าไหร่ 6 กิโลนี่นะคะเขาลดให้เหลือ 3 กิโลก็เลยจ่ายประมาณพันนิดๆค่ะก็ โอเค ราคาตั๋วถูกกว่า แต่ก็จ่ายค่าน้ำหนักกระเป๋าแพงไปนะ We are here in อุบลราชธานี
คือปกติที่บ้านจะมารับนะคะ แต่รอบนี้ไม่มีคนว่างเลยจ้า เลยต้องหาแท็กซี่กลับเองนะคะ1 ชั่วโมงครึ่งจากสนามบินอุบลมุ่งสู่ยโสธรนะคะ ถึงที่บ้านก็กำลังจัดสถานที่จะทำบุญกฐินพอดีนะคะ ที่บ้านก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือต้อนรับเขยเกาหลีนะคะ ก็เป็นอันจบทริปการเดินทางกลับไทยของเราสองคนนะคะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากแต่ก็มีความสุขมากเช่นกันค่ะ ที่ได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนสักทีนึงค่ะ